สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอน วิธีการได้รับไอเทมพิเศษจากการปล้น สมาชิกภายในเมืองนะครับ ซึ่งสามารถที่จะ ได้รับไอเทมพิเศษง่ายๆนะครับ ในเกม Mafia City นะครับ วิธีการนะครับพอเราเข้าเกมมาเนี่ย ทุกท่านจะสังเกตว่าจะมีคนหรือสมาชิกเดินอยู่ในเมืองของเรานะครับ ซึ่งถ้าปกติเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ กดอะไรนะครับ เราก็จะไม่รู้ว่าก็จะเป็นแหล่งทรัพยากรที่เราจะได้รับไอเทมพิเศษเหมือนกันนะครับ วิธีการง่ายๆก็คือเราแค่ กดชี้ที่คนที่เรา เดินไปมานะครับ พอกดแล้วเนี่ยเขาก็จะ เป็นการปล้นนะครับ เราก็จะได้รับ ไอเทมพิเศษเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่า ทุกคนใช่ว่าจะได้รับนะครับ เราก็ต้องเลือกกดนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีวงกลมสีฟ้าเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้เป็นไอเทมพิเศษ นะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการสอนเล่นเกม Mafia City ครับ